และที่สำคัญได้ใกล้ชิดแบบสุดๆด้วยอ่ะ
ครับผม
ใจดีมากๆนะคะ ที่เดินลงไปแบบว่าใกล้ชิดทุกคน หลายๆคนกวักแบบนี้ เออใช่ไหม
ขวักสักกลางวงผมเข้าไม่ถูกเลยฮะ
นะคะ ก็ต้องบอกว่าวันนี้นะคะ ก็คุณหยิ่นให้เกียรติมาร่วมงานกับเรา King Power นะคะ
ครับผม
Chinese New Year สองพันยี่สิบสี่ นะ ตอนนี้เนี่ย เอาช็อตแรกเลยดีกว่า ทุกคนตั้งกล้องรอแล้ว อยากเซลฟี่เหรอ เออ แต่เดี๋ยวก่อนไหมเดี๋ยวก่อนไหมคะอ่ะเดี๋ยวเราให้ทีมงานเตรียมตัวให้พร้อมก่อนนะคะ หรือว่าพร้อมไหมคะ จะถ่ายรูปก่อนเลยไหมคะ อ่ะเดี๋ยวก่อนนะ อ่ะระหว่างนี้ดีกว่าถามดีกว่านะคะว่าให้คุณหยิ่นเนี่ยนะคะอวยพรแล้วกันอ่ะอวยพรให้กับทุกๆท่านนะคะ ที่อยู่ตรงนี้หน่อย เพราะว่าจะได้ให้พวกเขาเนี่ยซับหน้าก่อนบางทีคนนึกว่าจะมีถ่ายรูปเออซับหน้าไปแล้วก็ฟังคุณหยิ่นเขาอวยพรไปอ่ะอวยพรให้พวกเราเฮงๆๆหน่อยค่ะ
ก็ตบๆไปนะ เอาตบไปกันแล้วว่าผมอวยพรให้
อ่าซับหน้าไปนะ
แหมสวยขนาดนี้
สังเกตมองเป็นยังไงอ่ะ เออ
โอเคครับก็อยากจะอวยพรให้ที่อยู่ที่นี่แล้วก็ทางไลฟ์เลยนะครับทุกคนที่ที่ดูอยู่นะครับก็
ค่ะ
อยากจริงๆตรุษจีนเขาอวยพรอะไรกันครับ
ต้องอั่งเปาเนี่ยเมื่อเช้าเนี่ยเขาได้อั่งเปาด้วยใช่ป่ะ
เงินทองอั่งเปา ใช่โอ้โห
เออ
ใช่ครับได้ป๊าป๊าให้สองพัน
เออ
สองสองพันมายี่สิบปีแล้ว แต่ก็ดีครับก็ยังน่ารักใช่แล้วก็เอางี้กันอยากให้ทุกคนที่ดูอยู่นะครับอยากให้หนึ่งเลยสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็ที่ที่อยากให้ได้สำเร็จจริงๆคืออยากให้ทุกคนทำตามฝันของตัวเองให้สำเร็จนะครับทุกคนที่นั่งอยู่ตรงนี้มีความฝันไม่เหมือนกันอยู่แล้วแล้วก็ผมอยากเป็นกำลังใจให้ทุกคนทำให้สำเร็จนะครับถึงแม้มันจะไม่สำเร็จเราก็ได้พยายามทำเราก็ได้ประสบการณ์เพื่อทำให้มันสำเร็จอยู่ดีนะครับ
นี่ซึ้งนะ
และใครที่ทำสำเร็จก็ขอให้เก่งขึ้นไปเรื่อยตั้งเป้าอีกนะครับโอเคไม่ฟังนะครับแบมือกันหมดแล้ว
เออเมื่อเช้านี้เขาได้สองพัน
สาสาธุไหมครับสาธุครับ
นี่นะคะก็เป็นคำอวยพรที่ดีมากๆนะคะต้องบอกว่าวันนี้ทุกคนน่าจะเต็มที่เพราะว่าได้รับพลังนะคะจากคุณหยิ่นที่อวยพรให้กับพวกเรารับรองว่าปีนี้เนี่ยก็จะเป็นปีที่ดีของทุกๆคนให้ทำตามความฝันเหมือนคุณหยิ่นเองก็เหมือนกันที่ตอนนี้ประสบความสำเร็จมีเหล่าบรรดาแฟนคลับที่รักอยู่เป็นเพื่อนเนาะอ่ะซึ่งงานของเรานะคะ
ครับผม ใช่ครับ อ๋อ
King Power รางน้ำนะคะ ก็ต้องบอกว่างานของเราเนี่ยจัดขึ้นต่อเนื่อง สิบสามวัน สิบสาม คืน
ครับผม
ไหนอยากให้อวยพรเชิญชวนทุกคนเนี่ยมารับความเฮงได้ได้คุณอวยพรไปแล้วใช่ไหมต่อไปให้เชิญชวนหน่อยดีกว่าแวะมาเที่ยวหน่อยนะคะงานจัดถึงวันที่สิบแปดนะ
มาเชิญชวนนะ สิบแปด ก็งานจัดถึงวันที่สิบแปดนะครับที่นี่ก็มีทั้งเรื่องกินใช่ไหมครับแล้วก็เที่ยวช็อปแล้วก็มาไหว้พระได้มาขอพรได้นะครับก็ใครว่างๆก็สามารถมาเดินเล่นได้นะครับงานถึงวันที่สิบแปดอีกตั้งแปดวันนะครับวันนี้วันที่สิบโอ้ยอีกแปดวันเลยนะฮะไม่ต้องกลับครับอยู่อยู่ถึงวันที่สิบแปดค่อยกลับทีเดียว
ใช่ อยู่ยาว อยู่ยาวเลย
ที่นี่มีห้องอาบน้ำไหม
เออมีห้องน้ำนะคะเดี๋ยวมีโรงแรมไงข้างๆโรงแรมเตรียมตัวเลยนะ
อาจจะมีใกล้ๆกันนะครับ ฝากฝากดูแลแฟนๆผมด้วยนะฮะ
เอ๊ ผู้บริหารแบบเตรียมตัวแล้วเปิดห้องแล้วเนี่ย
ร้อนร้อนไหมครับร้อนไหมครับ ที่ที่นี่มีขายแอร์ไหมครับผมซื้อ ผมผมทนเห็นคนที่ผมรักลำบากไม่ได้
สุดๆเดี๋ยวครั้งต่อไป King Power ไปเอาแอร์มาขายแล้ว
ได้ครับต้องต้องหาแอร์หาอะไรมานะครับหิวน้ำไหมครับ อันนี้ช่วยไม่ได้ละ
ในงานเขามีอ่ามีทั้งขนมมีนู่นนี่นั่นอ่านะคะก็เรียกได้ว่ามาที่เนี่ยได้ครบกินเที่ยวแล้วก็ขอพร
มี มีมีหมดเลยนะครับ ครับ
พูดถึงเรื่องเที่ยวเพิ่งเห็นว่าโดยส่วนตัวก็ไปเที่ยวมา
ครับ ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างกับไปทริปอิตาลี
เอ่อ
ว้าว
ยัง
ประทับใจอะไรหน่อยไหนเล่าสิ
ประทับใจอ๋อแต่ละ
เออ
แอร์แอร์ไม่ต้องนะครับสาววายอยู่ได้
ร้อน
ผมว่าผมไม่ไม่ต้องละ
เออ
ก็ประทับใจเอ่อแต่ละประเทศไม่เหมือนกันครับก็สถาปนิกสถาปัตยกรรมต่างๆครับก็
อ่าฮะ
คือผมชอบไปดูพวกสิ่งก่อสร้างอะไรอย่างนี้อยู่แล้วใช่ก็ไปก็
ดู landscape ดูตึก
ใช่ใช่ อ๋อ ไอ้ครั้งหนึ่งในชีวิตถ้าเกิดเรามีโอกาสไปก็ดีแต่ถามว่าอยากกลับไปบ่อยๆไหมก็
ค่ะ
ชอบชอบที่นี่มากกว่า ไม่ใช่อะไรไงถ้าเกิดเราขนเครื่องบินไปได้หมดเนี่ยเอาไปนะ
ยกกันไปทั้งหมดเลย
แต่พอไปปุ๊บเนี่ยผมก้าวขาออกจากประเทศไทยปุ๊บคิดถึงละ
เออ
ใช่แต่อยู่มาทั้งทั้งทั้งเดือนเนี่ยไม่คิดถึงกันนะผมผมเก็บกระเป๋าลากลงไปปุ๊บว้ายประเทศไทยไม่มีหยิ่นวอร์อีกแล้ว
เออ เท่านั้นแหละเตรียมตัว
ไม่ ไม่กล้าให้ไปไหนละ
นี่เรียกได้ว่าติดหมูยอ
ครับ ติดติดครับ
อ่าโอเคพูดถึงสถาปัตยกรรมที่เที่ยวไปแล้วเชื่อว่าหลายคนต้องแบบเอ้ยแล้วมันมีประทับใจอะไรกันอีกไหมล่ะ
ครับ เอางี้ถ้าแมวอ้อมค้อมเลยถามมาเลยครับอยากผมตอบเลย ประทับใจประทับใจหลายๆอย่างผู้คน
ผู้คน
ผู้คนมากมาย ผู้คนผู้คนมากมาย
มัน specific หน่อย
เจาะอีกแล้ว
ไหนก็เจาะเลยเดี๋ยวเขางงว่าแบบประทับใจไปกับพี่งงเลยคราวนี้โดนเลยโดนลุมเลยประทับใจไปเลย
อ๋อ ประทับใจ พี่ๆแล้วกัน
เพราะเขาเป็นแบบหลงรักรุ่นพี่
กว้างๆกว้างๆพอกว้างๆพอ
กว้างๆกว้างๆพวกคุณไปจินตนาการกันต่อเองได้ค่ะดิฉันเชื่อนะคะอืม
พี่ๆพี่ๆ มีมีที่ทำความสะอาดไหมครับ เดี๋ยวมากกว่านี้เดี๋ยวผมเปื้อน
เอ้ยนะคะ ก็ต้องบอกว่าประทับใจนะคะเป็นคนชอบท่องเที่ยวอยู่แล้วเนาะ
ครับ เมื่อก่อนใช่เดี๋ยวนี้อาจจะเริ่มไม่ใช่แล้ว
อ่ะทำไมอ๋อติดแฟน สลับเลย
คือด้วยความที่พอเราตอนมันเป็นความฝันวัยเด็ก
อ่าฮะ
ตอนที่เรายังมีแรงตอนนี้ก็ยังเด็กอยู่แหละแต่พอมีมีแรงมากๆเนี่ยมันมันโหยหาการไปเจออะไรใหม่ๆแต่ว่าตอนนี้โหยหาการทำงานมากกว่า
อ่า ค่ะ
ใช่พอไปเที่ยวไม่ได้ทำงานแล้วกินนอนกินนอนเนี่ยผมรู้สึกว่าชีวิตผมไร้ค่าแล้วเกิน
อ่า
ก็เลย
ขาดพลังขับเคลื่อนนะคะ
ก็เลยขออยู่กับพี่ๆจนแก่แก่สักนิดนึงก่อน
พี่พี่ วงเล็บเนาะเออ
ไม่ ขยี้แล้วเกิน
อยากกรี๊ดอีกปะ เราเตรียมมาเลยหล่อมากคนที่หล่อขนาดนี้เป็นของใครกันนะ
ไม่มีในสคริปต์เลยครับ
แบบพี่มีคนมาจ่ายตังค์เนี่ยใต้โต๊ะบอกว่าพี่ต้องมีประโยคนี้เลย
อ๋อ ครับ
แล้วยังไงอ่ะของใครอ่ะ
ของ
เออ
ไม่เอาของคุณเลยอ่ะ ไม่เอาไว้เก็บไว้เลยอ่ะ
อ่าฮะ
ให้เป็นแต่ของเขาอย่างเดียวเลย ไม่เก็บไว้หน่อยเลยเหรอ โอ้เสียใจละ
เขาเรียกได้ว่าแบ่งปันไงก็คือถ้าเกิดเห็นคนที่เรารักเราก็รักเขารักเราก็ happy เราก็รักเขาเออ ดีไหมเอาใหม่เราเห็นคนที่เรารักกับคนที่เขารักเขารักเราก็
อะไรอะไรครับเนี่ย
ก็สรุปมันก็คือรักอะ
ครับรักครับ
โอเคโอเคโอเค อ่ะแล้วอย่างวันนี้ค่ะปกติเนาะวันนี้ได้มา King Power ปกติแล้วเนี่ยได้เหมือนมาช้อปปิ้งช้อปปิ้งหรือว่าเดินทานอาหารที่นี่
เออก็ก็มีบ้างครับตอนว่างๆถ้าสมมติว่าเรามาทำงานใกล้ๆละแวกนี้อะไรเงี้ยผู้จัดการก็จะพามาบ่อยๆใช่ผู้จัดการผมค่อนข้าง
อืม อืม ช็อปเก่ง
สุดยอด
สุดยอดนะคะอ่าฮะแล้วก็ที่นี่ก็มามีครบทุกอย่าง
ใช่ คือทุกวันนี้เวลาช็อปเนี่ยผมต้องไปขอ ให้เขาช็อปนะ
อ่าฮะ
ใช้ใช้ member ผู้จัดการได้ไหมอะไรเงี้ยเขาเขาแทบจะเป็นระดับสูงของ
เอ้ ย ระดับสูงแล้วตายแล้ว
นี่แล้ว ใช่ตัวตัวเราเอง
อย่างนี้คุณต้องมีแล้ว
ได้ครับ
ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเตรียมเลยเลือกช็อปได้เพราะว่ายิ่งมาช่วงนี้นะคะมีโปรโมชั่นนะคะสุดเฮงรอกับให้กับทุกท่านอยู่ช็อปแล้วได้ทองอ่านะคะเอาล่ะสุดท้ายนี้ฝากผลงานหน่อยละกันนะคะอัปเดตผลงานให้กับเหล่าบรรดาแฟนๆได้ติดตามค่ะ
ครับผมก็ฝากผลงานแรกนะครับที่จะเกิดขึ้นจริงๆจังๆนะฮะ ของหยิ่นวอร์พอบอลนะครับ
เออ
ก็ก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเวิร์กช็อปกันแล้วครับอันใกล้มากใกล้มากใกล้ชนิดที่ว่าอาทิตย์หน้าก็เริ่มแล้ว เริ่มเวิร์กช็อปเฉยๆนะเฉยๆเฉยๆก็นั่นแหละอยากให้เป็นกำลังใจให้พวกเราแล้วกันนะครับแล้วก็ จริงๆแล้วตัวผมเนี่ย request ที่จะ อยากจะตั้งใจมากๆเลยเพราะฉะนั้นก็มีบอกผู้จัดการไปว่าเออถ้าเกิดมีงานเข้ามาอะไรเงี้ยก็ลองสกรีนสกรีนว่าผมอยากตั้งใจทำน้อยจริงๆเพราะงั้นบางทีเราอาจจะได้เจอกันน้อยลงหน่อย แต่ก็ไม่เป็นไรนะขอผมไปตั้งใจสักครั้งหนึ่งในชีวิตเพราะมันก็มันก็เป็นความฝันของผมเหมือนกันนะ ใช่ก็เลยอยากจะตั้งใจมากงั้นก็คอยเป็นกำลังใจให้ละกันนะครับ
นี่ยอดเยี่ยมรับรองว่า คุณจะได้เห็นผลงานที่เปี่ยมไปด้วยคุณภาพจากชายหนุ่มคนนี้อย่างแน่นอนนะคะอ่ะวันนี้ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับหนุ่มสุดหล่อของเราหน่อยนะคะคุณหยิ่นนะ ผู้นำทัพมังกรของเราซับหน้าเสร็จหรือยัง เสร็จแล้วเนาะเติมปากหรือยังอ่ะพี่ช่างกล้องเรียนเชิญเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเซลฟี่ถ่ายภาพร่วมกันนะคะ กับคุณหยิ่นนะคะ
ได้